จู่โจมงานเงินพิชิตโควิด สิบเก้า ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประทานพรใช้ปัญญาพิชิตโควิด สิบเก้า ครับผู้ที่ส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ฟังทางนี้ครับ จู่โจมประกันตนมาตรา สามสิบสาม ตามมติคณะรัฐมนตรีให้สำนักงานประกันสังคมปฏิบัติดังนี้ครับ หนึ่ง การขยายเวลาการนำส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ของเดือนมีนาคมขยายถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมส่วนเดือนเมษายนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม ส่วนเดือนพฤษภาคมถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สอง อัตราเงินสมทบในงวดเดือนมีนาคม เมษายน และเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในภาคของเอกชนนะครับ นายจ้างชำระ สี่เปอร์เซ็นต์ ลูกจ้างชำระ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนในภาคของทางราชการลูกจ้างในส่วนราชการที่ถูกหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เพราะต้องรอประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อน จึงจะหักในอัตรานายจ้าง สี่เปอร์เซ็นต์ ลูกจ้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ สาม การยื่นแบบการส่งเงินสมทบของนายจ้าง อย่าตกใจนะครับ เมื่อขยายการส่งเงินสมทบไป สาม เดือน ก็ขยายการยื่นแบบออกไปอีก สาม เดือนด้วยเช่นกันครับสำนักงานประกันสังคมยังบอกด้วยว่าปัญหาที่ใบเสร็จรับเงินระบุหักลูกจ้าง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นายจ้าง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องนำใบเสร็จมาแก้ไขข้อมูลเป็นนายจ้าง สี่เปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พร้อมให้เจ้าหน้าที่ลงลายมือกำกับด้วยครับ จู่โจมประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ใน สาม เดือนนี้มีนาคมเมษายนและพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเดิมเคยจ่ายเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ลดลงเหลือเดือนละ แปดสิบหก บาทครับ แต่อย่าตกใจนะครับว่าทำไมเมื่อเดือนมีนาคมไปชำระที่เคาน์เตอร์ธนาคารยังชำระ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทอยู่เลย ขอเรียนว่าตอนนั้นเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบบยังปรับปรุงไม่เสร็จ ตอนนี้ไปขอเงินคืนได้แล้วครับ เตือนเอาไว้อย่าหลุดจากระบบประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช